สวัสดีครับ วันนี้รายการอยากไปต้องได้ไปสไตล์พี่บ๊อบจะพาไปทำเหล้าบ๊วยกันนะครับ ส่วนผสมสำคัญก็มีแค่ 3 อย่างนะครับ แค่บ๊วยสดน้ำตาลกรวดแล้วก็เหล้าขาวครับ ค่าใช้จ่ายของทั้ง 3 อย่างก็ไม่ถึง 700 นะครับ เฉลี่ยแค่ 45 บาทต่อลิตรครับ ถูกมากเมื่อเทียบกับเหล้าบ๊วยแบรนด์ดังๆนะครับ เมื่อได้ส่วนผสมครบแล้วนะครับ ก็เริ่มลงมือทำกันเลยครับ เริ่มจากเทน้ำตาลกรวดไปรองพื้นก่อนนะครับ เทลงไป เทลงไป เทลงไปครับ หลังจากนั้นก็โกยใส่เข้าไปครับ ใส่บ๊วยเข้าไปครับ ใส่บ๊วยเข้าไปครับ สุดท้ายก็เติมเหล้าชุมชนข้างบ้านนะครับ ถูกใจใช่เลยครับ เทเสร็จก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา 2 ชั้น หาที่เก็บดีๆครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ รอเวลา 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วเรามาชิมกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ